พระเจ้าจากอวกาศ ความเดิมต่อจากตอนที่แล้ว ในเล่มที่ แปด มีเรื่องซึ่งคล้ายกับการทิ้งระเบิดปรมาณู กุลคาทิ้งระเบิดใส่เมืองเมืองหนึ่ง ลงมาจากวิมานะลำใหญ่ ผู้เขียนใช้คำซึ่งแสดงว่าเห็นมากับตาของตนเอง เขากล่าวถึงควันสีขาวซึ่งร้อนจัด มีแสงสว่างกว่าดวงอาทิตย์ถึงพันเท่า ทำให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเศษขี้เถ้าไปในพริบตา เมื่อกุลคานำวิมานะลง วิมานะของเขาร้อนจน มีสีคล้าย สีแร่พวง หนังสือของทิเบตสองเล่มคือ ทานทัวและคานทัว ก็กล่าวถึงยานบินสมัยก่อนประวัติศาสตร์ไว้เช่นกัน เขาเรียกยานบินนี้ว่า ไข่มุกแห่งท้องฟ้า หนังสือทั้งสองเล่มกล่าวว่า ความรู้เรื่องนี้เป็นความลับที่จะเปิดเผยให้คนทั่วไปรู้ไม่ได้ คำว่าไฟในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้หมายถึงไฟที่เกิดจากการลุกไหม้เพียงอย่างเดียว ปรากฏการณ์ต่างๆทางไฟฟ้าและแม่เหล็ก เขาก็เรียกว่าไฟเช่นกัน เราไม่ควรละเลยรายละเอียดปลีกย่อยเหล่านี้ นักการศึกษาพูดว่ามันเกิดจากการผิดพลาดทางการแปล หรือไม่ก็เกิดความคิดเพ้อฝันนั้นเกิดจากผู้แต่ง หรือผู้ที่ลอกหนังสือต่อๆมา การคิดเช่นนั้นอาจจะเป็นการละทิ้งเรื่องราวที่สำคัญของมนุษยชาติในอดีตก็เป็นได้ ราวกับว่าธาตุทั้งหลายถูกปล่อยออกมา ดวงอาทิตย์หมุนไปรอบๆ ท่ามกลางแสงแห่งความร้อนของอาวุธนั้น โลกทั้งโลกราวกับตกอยู่ในเพลิง ช้างร้องเสียงแปรนๆ ลำตัวลุกเป็นไฟ วิ่งไปมาเพื่อให้พ้นจากความร้อนนั้น น้ำเริ่มเดือด สัตว์ต่างๆต้องตาย ข้าศึกล้มตายกันเกลื่อน ม้าและรถศึกถูกเผาเป็นจุณ ลมเริ่มค่อยๆพัด ท้องทะเลเงียบสงัดอย่างน่ากลัว มันเป็นภาพที่น่าสยดสยอง ซากศพเกลื่อนกลาดไปทั่ว โดยที่ไม่เห็นเป็นรูปร่างมนุษย์ เราไม่เคยเห็นอาวุธเช่นนี้มาก่อน และไม่เคยได้ยินเสียงอาวุธเช่นนี้มาก่อนเลยเช่นกัน อัลเบอร์เตอร์ ตุลลี อดีตผู้ดูแลแผนกอียิปต์ของพิพิธภัณฑ์กรุงวาติกัน พบส่วนของหนังสือสมัยฟาโรห์ทุตโมเสสที่สาม ซึ่งเป็นเวลาราว สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว หนังสือนี้กล่าวถึงดวงไฟกลมลอยลงมาจากสวรรค์ กลิ่นของไฟนี้เป็นพิษ ทุตโมเสสและทหารของพระองค์ดูสิ่งประหลาดนี้ จนกระทั่งมันลอยหายลับไปทางทิศใต้ การที่ตำนานเรื่องราวของประเทศและเผ่าพันธุ์ต่างๆทั่วโลก มีเรื่องราวคล้ายคลึงกันในลักษณะนี้ ไม่อาจเป็นเพราะการติดต่อกันของประเทศนั้นๆ เพราะในสมัยโบราณแม้แต่การเดินทางในระยะไกล ภายในทวีปก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก มหากาพย์พลตะและกิลกาเมส ตำนานของชาวเอสกิโม อินเดียนแดง ชาวสแกนดิเนเวียน และทิเบต ต่างก็กล่าวถึงพระเจ้า ยานบนฟ้า และอาวุธแปลกๆได้ใกล้เคียงกันอย่างน่าประหลาด เรื่องที่จะมาเป็นตำนานได้นั้นจำเป็นจะต้องมีจุดเริ่มต้นซึ่งเป็นเรื่องจริง เมื่อเรื่องนี้เล่าสืบต่อกันมา เรื่องราวจึงจะถูกเปลี่ยนแปลงและต่อเติมไปบ้าง เพื่อให้ผู้ฟังเกิดความสนใจและเลื่อมใส ศิลปะของการเล่าและการเขียนหนังสือสมัยก่อนที่ทำให้เรื่องแปลกพิสดารออกไปยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ความจริงบางอย่างก็ยังคงอยู่ในเรื่องนั้น เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลงในหมู่บ้านในป่าแอฟริกา ชาวพื้นเมืองที่นั่นไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เสียงเครื่องยนต์ นักบินที่แต่งตัวในชุดรบ สวมหมวกครอบศีรษะ และถือปืนกล ทำให้ชาวพื้นเมืองเข้าใจว่า พระเจ้าที่พวกเขาไม่เคยรู้จักลงมาจากสวรรค์ และต่อมาเฮลิคอปเตอร์ก็บินขึ้นหายลับไปในท้องฟ้า พวกเขาก็กลับมาเล่าให้เพื่อนบ้านและครอบครัวฟังว่า นกพาหนะของสวรรค์ซึ่งส่งเสียงดังมาจากฟ้า มีตัวประหลาดผิวขาวถืออาวุธซึ่งมีไฟ เหตุการณ์ครั้งนี้เล่าสืบกันมาเรื่อยๆ เมื่อพ่อเล่าให้ลูกชายฟังนั้น ขนาดของนกจากสวรรค์ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แข็งแรงและประหลาดขึ้นทุกที แต่ความจริงก็ยังคงมีอยู่ คือมีเฮลิคอปเตอร์ลงมาพร้อมด้วยนักบินที่ถือปืนกล ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายไม่ยอมเชื่อว่ามียานบินสมัยโบราณจริง พวกเขาให้เหตุผลเพียงแค่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เคยเป็นไปได้ หลายต่อหลายสิ่ง บัดนี้ได้เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปแล้ว ไม่นานมานี้ผู้รู้กล่าวว่า หินอุกกาบาตไม่อาจตกลงจากฟ้าได้ เพราะบนฟ้าไม่มีหิน แม้แต่นักคณิตศาสตร์สมัยศตวรรษที่ สิบเก้า ยังสรุปว่ารถไฟไม่สามารถวิ่งได้เร็วกว่า ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะอากาศจะถูกดูดออก และผู้โดยสารจะตายเพราะหายใจไม่ออก ไม่ถึงร้อยปีที่ผ่านมามีผู้พิสูจน์ว่า วัตถุหนักกว่าอากาศจะบินไม่ได้ เรายังโชคดีที่มีผู้ลบล้างความจริงที่พิสูจน์แล้วเหล่านี้ รถไฟปัจจุบันวิ่งได้เร็วเกินกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราไม่มีเครื่องบินถ้าสิ่งที่หนักกว่าอากาศบินไม่ได้ การศึกษาหนังสือเก่าๆช่วยให้เกิดการค้นพบทางโบราณคดีหลายครั้งด้วยกัน ไฮลิก ชไลมาน เชื่อว่ามหากาพย์โอดิสซีของโฮเมอร์เป็นเรื่องจริงมากกว่าที่จะเป็นนิยาย จากการศึกษามหากาพย์เรื่องนี้อย่างละเอียด เขาขุดพบซากของเมืองทรอย เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่หลักฐานเก่าๆเช่นหนังสือแผ่นดินเหนียว ศิลาจารึกต่างๆ สูญหายหรือถูกทำลายไปเป็นอันมาก ในอเมริกาใต้มีหนังสือซึ่งรวบรวมวิชาความรู้ทั้งหมดในสมัยโบราณ หนังสือเหล่านี้ถูกพระเจ้า ปาชาคูตีที่สี่ กษัตริย์องค์ที่ หกสิบสาม ของชาวอินคาทำลายไปหมด หอสมุดแห่งกรุงอเล็กซานเดรียมีหนังสือถึง ห้าแสน เล่ม ซึ่งเขียนขึ้นโดยปโตเลมีและนักปราชญ์ยุคนั้น บางส่วนของหอสมุดนี้ถูกทำลายโดยพวกโรมัน ส่วนที่เหลือกาลิบโอมาสั่งให้เผาในศตวรรษต่อมา น่าเสียดายที่หนังสือที่ประมาณค่าไม่ได้ กลายเป็นเชื้อเพลิงต้มน้ำในสถานอาบอบนวดของกรุงอเล็กซานเดรียไปแล้ว หอสมุดของวิหารแห่งเยรูซาเล็ม หอสมุดแห่งเฟอร์กามอน ซึ่งประมาณว่ามีหนังสือราว สองหมื่น เล่ม ต่างก็ถูกทำลายลงเช่นกัน เมื่อ สองร้อยสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล จักรวรรดิชีหวงของจีนสั่งให้ทำลายหนังสือทางประวัติศาสตร์ ดาราศาสตร์ และปรัชญาจำนวนมาก เพราะเหตุผลทางการเมือง หนังสือจำนวนนับพันเล่มของอเมริกาใต้ก็ถูกเผาโดยพวกพระและหมอสอนศาสนา ความเชื่อทางศาสนาอย่างงมงาย ทำให้คนรุ่นเราไม่อาจรู้เรื่องราวอันน่าสนใจ รวมทั้งวิทยาการความรู้ต่างๆในสมัยนั้น เรื่องนั้นๆเกิดขึ้นนับร้อยนับพันปีมาแล้ว แต่มนุษย์ก็ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เมื่อไม่กี่สิบปีที่แล้ว ฮิตเลอร์สั่งให้เผาหนังสือจำนวนมากที่จัตุรัสกลางเมือง และเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ในประเทศจีนระหว่างการปฏิวัติทางวัฒนธรรม หนังสือจำนวนมากได้ถูกทำลาย เรายังโชคดีที่ปัจจุบันการพิมพ์ก้าวหน้าไปมาก หนังสือเรื่องหนึ่งไม่ได้มีเพียงฉบับเดียวเหมือนสมัยก่อน หนังสือเก่าๆช่วยให้คนในยุคหลังรู้ถึงสิ่งต่างๆในสมัยนั้นอย่างมาก ในประวัติศาสตร์ของโลกเต็มไปด้วยสงครามและการปฏิวัติ วิทยาการและความรู้ทั้งหมดในสมัยปัจจุบันอาจจะถูกทำลายโดยสงครามก็ได้ จึงมีผู้คิดค้นวิธีเก็บรักษาความรู้ต่างๆ เอาไว้ให้คนรุ่นหลัง ถ้าโลกใหม่ถูกทำลาย คนอียิปต์อาจคิดเช่นนี้มาก่อน เขาจึงสร้างสิ่งป้องกันอย่างแข็งแรง เป็นพีระมิด เอาไว้เป็นที่เก็บรักษา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงนิวยอร์ก มีการฝังแคปซูลเวลา สอง อัน ซึ่งสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมได้โดยไม่ผุพังถึง ห้าพัน ปี แคปซูลประกอบด้วยเรื่องราวที่สำคัญในสมัยปัจจุบัน ตัวแคปซูลทำด้วยโลหะที่แข็งแรงกว่าเหล็กกล้า ทนได้แม้กระทั่งระเบิดปรมาณู นอกจากจะมีข่าวสารแล้ว ในแคปซูลยังมีรูปภาพเมือง เรือ รถยนต์ เครื่องบินและจรวด มีตัวอย่างโลหะ พลาสติก เส้นใย ด้ายและผ้า นอกจากนี้ยังมีส่วนของเครื่องใช้ในสมัยปัจจุบันเช่น เหรียญ เครื่องมือ ของใช้ในห้องน้ำ หนังสือคณิตศาสตร์ การแพทย์ ฟิสิกส์ และอวกาศ ทำเป็นไมโครฟิล์ม เพื่อที่จะให้คนในอนาคตอ่านหนังสือเหล่านี้ออก ในแคปซูลยังมีกุญแจ ซึ่งเป็นหนังสือที่จะช่วยให้ผู้พบเข้าใจภาษาที่ใช้เขียนด้วย กลุ่มวิศวกรจากบริษัท เวสติ้งเฮาส์ เป็นผู้ริเริ่มจัดทำแคปซูลเวลา นักโบราณคดีอีก ห้าพัน ปีข้างหน้า จะต้องพบกับความลำบากมากทีเดียว เพราะหลังจากสงครามปรมาณูยุติลงแล้ว หอสมุดทั้งโลกจะไม่เหลือซากอยู่เลย อารยธรรมสมัยปัจจุบันจะถูกทำลายไปโดยสิ้นเชิง และจะไม่มีผู้ใดรู้ว่ามีคนรุ่นเราอาศัยอยู่บนโลกนี้ ถ้าคณะสำรวจพบแคปซูลเวลา เรื่องราวปัจจุบันก็จะถูกเปิดเผยออกมา เป็นที่แน่นอนว่าระเบิดปรมาณูและระเบิดไฮโดรเจน จะต้องเล็งยิงไปยังเมืองสำคัญสำคัญ เสนาธิการคงไม่สั่งให้ยิงหมู่บ้านซูลูหรือเอสกิโม บริเวณนี้ต่อไปจะกลายเป็นศูนย์กลางอารยธรรมในอนาคต กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือกัมมันตภาพรังสีจะทำลายผู้คนในเขตที่เจริญก้าวหน้าที่สุด คนป่าและคนพื้นเมืองที่อยู่ห่างไกลจะไม่เป็นอันตราย แต่พวกเขาก็ไม่อาจจะรับช่วงอารยธรรมของพวกเราต่อไปได้ หอสมุดใต้ดินจะไม่ช่วยอะไรมากนัก เพราะพวกเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหอสมุดนี้เลย โลกส่วนใหญ่จะกลายเป็นทะเลทราย รังสีจะคงอยู่นานเป็นศตวรรษ พืชต่างๆจะขึ้นไม่ได้ ผู้ที่รอดจะค่อยๆพัฒนาตนเองขึ้นมาอย่างช้าๆ เมื่อเขาเจริญขึ้นพอที่จะเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์ หลักฐานที่เป็นเหล็กหรือโลหะอื่นๆ ก็จะกลายเป็นผุยผงไปนานแล้ว แต่มนุษย์ก็อาจจะศึกษาอารยธรรมยุคปัจจุบันได้โดยทางประเพณี ตำนาน และหนังสือเก่าๆ ห้าพัน ปีหลังจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ นักโบราณคดีจะสรุปว่า มนุษย์เมื่อศตวรรษที่ ยี่สิบ ยังไม่รู้จักใช้เหล็ก เพราะพวกเขาไม่พบเหล็กในสภาพที่เป็นโลหะ แม้ว่าจะขุดลึกลงไปสักเท่าใด ตามพรมแดนรัสเซีย เขาพบกับดักรถถังทำด้วยคอนกรีต เขาจะอธิบายว่าเป็นเส้นทางคมนาคมที่มนุษย์โบราณสร้างขึ้น ถ้าเขาพบเทป เขาก็จะอธิบายไม่ได้เลยว่ามันคืออะไร เขาอาจจะพบปัญหาต่างๆเช่นนี้มากมาย หนังสือเก่าๆที่กล่าวถึงนครใหญ่ๆ ตึกสูงระฟ้า เป็นเรื่องเลวไหลสำหรับพวกเขา ผู้ทรงคุณวุฒิที่สนใจในอุโมงค์ใต้ดินของลอนดอน จะอธิบายว่ามันเป็นระบบระบายน้ำอันน่าพิศวง อาจจะมีนิยายปรัมปรากล่าวถึงคนบินข้ามทวีปด้วยนกยักษ์ หรือเรือไฟซึ่งวิ่งไปมาบนท้องฟ้า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงตำนาน เป็นไปไม่ได้ที่คนโบราณจะมีสิ่งเช่นนี้ ผู้ค้นคว้าทางด้านภาษาโบราณคงจะลำบากไม่ใช่น้อย ในการแปลหนังสือในสมัยปัจจุบัน เรื่องที่เขาพบเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ ถ้าบังเอิญเขาเกิดไปพบหนังสือคำสอนของมาร์กและเลนินหรือประธานเหมาเข้า เขาจะอธิบายว่าคนทั้งสามเป็นพระผู้ใหญ่หรือศาสดาในสมัยโบราณ บริเวณประเทศจีนและรัสเซียปัจจุบัน เป็นศูนย์กลางศาสนาที่รุ่งเรืองมากที่สุด ระยะเวลา ห้าพัน ปีทำให้สิ่งต่างๆผุพังไปมาก แต่ธรรมชาติก็ยังคงจัดการกับเหล็กหนาๆไม่หมด คนในสมัย สี่พัน ปีที่แล้วก็คงคิดเช่นนี้ เขาจึงได้สร้างวิหารในเดียวฮี พร้อมกับเสาเหล็กอายุ สี่พัน ปีที่ไม่มีเค้าของสนิมเลย เพราะเหล็กในเสานี้ไม่มีกำมะถันหรือฟอสฟอรัสผสมอยู่เลย นี่คือโลหะที่ทำขึ้นในสมัยโบราณ สร้างขึ้นเพื่อท้าทายให้เราค้นคว้าเรื่องราวอันมหัศจรรย์นี้ เป็นเรื่องที่น่าละอายที่เราพบสิ่งก่อสร้างในสมัยโบราณซึ่งเราไม่อาจทำได้ ในปัจจุบัน ทั้งๆที่เครื่องมือและเทคนิคเหนือกว่า ก้อนหินขนาดใหญ่ยังคงอยู่เป็นหลักฐาน เราควรจะค้นหาความจริงอย่างจริงจังกันเสียที สิ่งที่เคยไม่น่าจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นจริงก็ได้ อวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลนับรวมระบบสุริยะจักรวาลอันประกอบด้วยดาวฤกษ์และดาวเคราะห์มากมายขนานับ ในกลุ่มดาวฤกษ์เหล่านั้นมีสิ่งมีชีวิตที่เจริญด้วยวิชาการและอารยธรรมอันสูงส่ง เขากำลังแสวงหาเพื่อนร่วมจักรวาลเดียวกัน เขาต้องการติดต่อกับเราและก็ได้มาเยือนเราชาวโลก ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งที่ติดตัวมนุษย์อยู่ทุกยุคทุกสมัย คำถามที่ว่าทำไมสิ่งนั้นจึงเกิดขึ้น และมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มีส่วนทำให้โลกเจริญก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ปัจจุบันเรามีการคมนาคมติดต่อถึงกันอย่างรวดเร็ว แทนที่จะลำบากเหมือนบรรพบุรุษรุ่นก่อนๆ งานหลายอย่างเราให้เครื่องจักรทำแทน แทนที่จะใช้แรงงานคน เรามีพลังงานใหม่ๆ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเคมี เครื่องทำความเย็น และเครื่องใช้ในบ้านอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ความเป็นอยู่ของมนุษย์สะดวกสบายขึ้น แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะได้สร้างสิ่งที่เป็น อันตรายหลายต่อหลายอย่าง แต่ก็นับได้ว่ามีคุณประโยชน์ต่อมนุษย์มหาศาล ปัจจุบันอยู่ในระยะที่เจริญอย่างรวดเร็ว เทคนิคในการถ่ายภาพใช้เวลาพัฒนา หนึ่งร้อยสิบสอง ปี ตั้งแต่เริ่มประดิษฐ์กล้องถ่ายรูป จนถึงกรรมวิธีที่ซับซ้อน ทำให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ในปัจจุบันใช้เวลาเพียง ห้าสิบหก ปี ในการประดิษฐ์โทรศัพท์จนสามารถใช้ในชีวิตประจำวัน และ สามสิบห้า ปีในการค้นคว้าการติดต่อสื่อสารทางวิทยุจนได้ผลสมบูรณ์ เรดาร์ใช้เวลาพัฒนาเพียง สิบห้า ปี ในระยะหลังสิ่งประดิษฐ์อื่นๆใช้เวลาในการค้นคิดน้อยลง โทรศัพท์ขาวดำทำการทดสอบอยู่ สิบสอง ปี ก็ออกแพร่ภาพได้ ระเบิดปรมาณูลูกแรกใช้เวลาเพียง หก ปี ภายใน ห้าสิบ ปีที่แล้ว โลกได้เปลี่ยนโฉมหน้าไปมาก เราไม่อาจที่จะคาดได้เลยว่าโลกอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ในยุคที่เรากำลังอยู่ในความเจริญนี้ มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำนายความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์อยู่หลายอย่าง จานบินเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอยากรู้ว่ามันคืออะไร ผู้สนใจเรื่องจานบินมีอยู่ทั่วโลก ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับวัตถุประหลาดบินได้นี้มีมากขึ้นในระยะ ยี่สิบ ปีที่แล้วมา ufo ย่อมาจาก Unidentified Flying Object เป็นชื่อที่ชาวอเมริกันขนานนามให้กับวัตถุประหลาดเช่นนี้ ปัจจุบันถูกรัฐบาลตั้งใหม่เป็น uap มีผู้รายงานว่าได้เห็น ufo เป็นจำนวนมากจากประเทศต่างๆทั่วโลก เช่นฟิลิปปินส์ เยอรมันตะวันตก และเม็กซิโก สิ่งที่พวกเขาเห็นราวๆ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีลักษณะเป็นทรงกลม มีแสงออกมารอบๆ อาจเป็นไปได้ที่สิ่งนั้นจะเป็นเพียงลูกบอลลูนตรวจอากาศ ฟ้าแลบลักษณะแปลกๆ การรวมตัวกันของเมฆ อากาศยานแบบใหม่ หรืออาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากแสงสนธยา เป็นไปได้ที่ชาวบ้านจะเข้าใจผิด แต่คนที่เห็น ufo มีทั้งนักบิน กัปตันเรือ ยามฝั่ง และมีคนอีกหลายประเภท ที่คุ้นเคยกับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่กล่าวมาแล้ว นักบินที่ต้องได้รับการฝึกมาอย่างดี และมีความรู้เกี่ยวกับภาพลวงตา ฟ้าแลบ และรูปทรงกลม และบอลลูนตรวจอากาศ ประสาทตาของพวกเขาจะต้องดีมาก นักบินจะไม่ได้รับอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อนปฏิบัติหน้าที่ จึงพอจะเชื่อได้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นเป็น ufo จริงๆ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กรมป้องกันอาณาจักรของสหรัฐอเมริกาได้ตั้งหน่วยงานพิเศษ เพื่อสืบสวนและรายงานเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับ ufo ซึ่งก่อนหน้านี้ทางการยังไม่ยอมรับว่า ufo มีมูลความจริง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ทางกรมได้ตรวจพบวัตถุประหลาดที่บินได้บนจอเรดาร์ที่สนามบินของกองทัพเรือในรัฐแมริแลนด์ วัตถุประหลาดวิ่งเข้าสู่สนามบินจากทิศทางใต้ด้วยความเร็ว หกพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระยะสูงจากพื้นดิน สี่สิบแปด กิโลเมตร และวัตถุนั้นก็เลี้ยวกลับและหายไปจากจอเรดาร์ การเลี้ยวของวัตถุประหลาดนี้ต่างจากอากาศยานธรรมดา คือเป็นการเปลี่ยนทิศทางอย่างทันที ไม่ต้องมีการตีวงเลี้ยวอย่างเช่นเครื่องบิน เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่กรุงแคนเบอร์รา ออสเตรเลีย ซึ่งรวมทั้งนักอุตุนิยมวิทยาสามคน ได้สังเกตเห็นวัตถุบินขนาดใหญ่มีแสงสว่างรอบๆ บินข้ามท้องฟ้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ องค์การนาซาได้สืบสวนเรื่องนี้ ประจักษ์พยานคนหนึ่งเล่าว่า เขาเห็นวัตถุเล็กๆ ซึ่งมีสีแดงเรืองๆ บินตรงไปยังวัตถุบินนั้น นักอุตุนิยมวิทยาคนหนึ่งกล่าวว่า เขาไม่เคยเห็นเรื่อง ufo มาก่อนเลย และคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ แต่คราวนี้เขาไม่อาจวิจารณ์หรือออกความเห็นใดๆได้ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม มีภาพวัตถุประหลาดบินได้ปรากฏบนจอเรดาร์ที่ฐานทัพอากาศ คินรอส ในรัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกา เรืออากาศโทอาวิลสัน ซึ่งขณะนั้นกำลังฝึกบินกับเครื่องบินขับไล่ไอพ่น เอฟ แปดสิบหก ได้รับอนุญาตให้ตามวัตถุประหลาดนั้น จอเรดาร์จับภาพยานบินทั้งสองขณะไล่กวดกันอยู่ เมื่อตามไปได้ราว สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ทันใดนั้นภาพบนจอเรดาร์ก็มารวมกันเป็นจุดเดียวและหายไป ทางฐานทัพได้ส่งวิทยุติดต่อไปยังนาวาอากาศโทวิลสัน แต่ไม่ได้รับคำตอบ ต่อมาอีก สองสาม วันมีการตรวจหาซากเครื่องบินบริเวณนั้น ซึ่งใกล้กับทะเลสาบซูพีเรีย คณะผู้ค้นหาไม่พบร่องรอยอะไรเลย ไม่มีแม้แต่น้ำมันจากเครื่องบินลอยอยู่บนผิวน้ำของทะเลสาบ ทั้งวิลสันและเครื่องบินหายสาบสูญไปโดยปราศจากร่องรอย เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ยูจีนเบอร์แทรนต์ตำรวจสายตรวจพบหญิงสาวผู้หนึ่งบนทางหลวงเขตเมืองเอ็กซ์เตอร์ นิวแฮมเชียร์ สหรัฐอเมริกา หญิงสาวผู้นั้นนั่งอยู่ในรถและบอกกับเขาว่าเธอไม่กล้าขับต่อไป เธอบอกว่าเธอถูกวัตถุประหลาดบินได้ติดตามมากว่า สิบหก กิโลเมตร แล้วหายลับไปในท้องฟ้า ลักษณะของวัตถุประหลาดเป็นสีแดงเรืองๆ ตำรวจผู้นั้นในครั้งแรกคิดว่าหญิงสาวคงจะมีสติไม่ค่อยดี แต่ต่อมาเขาก็ได้รับคำสั่งจากสถานีตำรวจ สั่งให้เขากลับไปโดยด่วน ที่สถานีชายหนุ่มคนหนึ่งเล่าเหตุการณ์ที่เขาพบมาซึ่งคล้ายๆกับผู้หญิงคนนั้น ชายคนนั้นยังเล่าอีกว่า เขากลัวจนโดดลงไปซ่อนในคูข้างทาง เบอร์แทรนต์และโทแลนต์ตำรวจอีกคนหนึ่งออกไปค้นหาสิ่งประหลาดนั้นตามหน้าที่ เขาทั้งสองไม่ค่อยเต็มใจไปนัก เพราะคิดว่าเรื่องเหลวไหลอันนี้จะต้องมีคำอธิบายที่มีเหตุผลแน่ๆ หลังจากค้นหาในบริเวณนั้นอยู่ราวสองชั่วโมง และตั้งใจจะกลับสถานี ขณะที่เขาผ่านทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีคนนำม้ามาผูกไว้แถวๆนั้น ทันใดนั้นม้าก็ร้องขึ้นอย่างตกใจ และบริเวณนั้นก็ถูกอาบไปด้วยแสงสีแดง นั่น ดูที่นั่น โทแลนตะโกน ตรงที่ตำรวจหนุ่มชี้ มีวัตถุสีแดงค่อยๆเคลื่อนมายังเขา ทั้งสองอย่างช้าๆ มันลอยอยู่เหนือต้นไม้ เบอร์แทนรายงานไปยังสถานีด้วยความตกใจว่า เขาได้เห็นสิ่งประหลาดนั้นด้วยตาของเขาเอง ถนน ฟาร์ม และเนินเขาใกล้ๆ กลายเป็นสีแดงไปหมด รถตำรวจอีกคันหนึ่งก็มาจอดข้างหลังคนทั้งสอง ให้ตายเถอะ เดฟพูดตะกุกตะกัก ฉันได้ยินแกกับโทแลนตะโกนใส่กันทางวิทยุ ฉันนึกว่าแกบ้าไปแล้ว แต่ดูนั่น ปรากฏการณ์ประหลาดครั้งนี้มีประจักษ์พยานที่เชื่อถือได้ถึง สิบแปด คน ต่อมามีการสืบสวนเชิงลึกในเรื่องลึกลับนั้น คณะสืบสวนประกอบด้วยนักอุตุนิยมวิทยาและเจ้าหน้าที่ยามฝั่ง แต่ตำรวจและประชาชนเหล่านั้นไม่ใช่บุคคลที่มีความรู้ทางด้านนี้ เขาไม่อาจแยกได้ว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือบอลลูนตรวจอากาศ และไม่รู้ว่าดาวตกกับไฟส่องนำทางเครื่องบินต่างกันอย่างไร รายงานที่ได้จึงไม่ตรงกับความจริงทีเดียวนัก และเขาก็อธิบายลักษณะของสิ่งประหลาดนั้นไม่ได้ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เมอร์ซิเออร์มาริโอ ผู้พันแห่งมาริออง หน่วย กอโตโด ของฝรั่งเศส พบหลุมประหลาดบนทุ่งนา ห่างจากถนน สองร้อยหกสิบ เมตร ลักษณะของหลุมเป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดเจ็ด เมตร และลึกราว สามสิบ เซนติเมตร รอบๆหลุมมีร่องลึกราวๆ สิบ เซนติเมตร แยกออกจากปากหลุมทุกทิศทาง ด้านนอกสุดของร่องมีรูขนาดเล็ก ซึ่งลึก สามสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ความรู้สึกของผู้พบเห็น รู้สึกว่าหลุมนี้เกิดจากสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นโลหะ กดพื้นดินจนเป็นรอย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีผงสีม่วงอยู่ในร่องและรูเหล่านั้น มันเป็นเรื่องแปลกมาก แม้แต่ปีศาจก็ไม่อาจทิ้งร่องรอยเช่นนั้นได้ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการโทรทัศน์เรื่องการลุกรานจากอวกาศ มีการสัมภาษณ์กัปตันของสายการบินรูพันซา ผู้หนึ่งซึ่งรายงานว่าพบวัตถุประหลาดบินได้ ประจักษ์พยานในรายการนี้มีอยู่ด้วยกัน ห้า คน คือตัวกัปตันเองกับพนักงานในเครื่องบินอีก สี่ คน เขาเล่าว่าในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ในปีนั้น ก่อนที่เขาจะล่อนลงที่ซานฟรานซิสโก ประมาณ สิบห้า นาที เขาก็เห็นวัตถุประหลาดบินอยู่ใกล้ๆเขา ลักษณะของมันคล้ายลูกบอลเส้นผ่าศูนย์กลาง ราว สิบ เมตร และมีแสงระยิบระยับออกจากตัวของมันเอง มันบินตามเขาไปชั่วระยะหนึ่ง เขาจึงได้รายงานไปยังมหาวิทยาลัยโคโลราโด เจ้าหน้าที่ที่นั่นอธิบายว่าคงจะเป็นชิ้นส่วนของจรวดที่กำลังจะตกลงสู่พื้นโลก นักบินกล่าวว่าในชีวิตการบินของเขา ซึ่งบินมามากกว่าล้านไมล์ ยังไม่เคยพบชิ้นส่วนโลหะอะไรเลยที่ลอยอยู่กลางอากาศได้นานกว่า สิบห้า นาที ยิ่งไปกว่านั้น มันยังสามารถบินตามเขาไปได้อีกด้วย มีหลักฐานที่สนับสนุนเขาก็คือ ราวๆ สี่สิบห้า นาทีก่อนที่เขาจะพบสิ่งนั้น บนพื้นดินมีผู้พบวัตถุประหลาดบินได้ในบริเวณนั้น รายงานจากหนังสือพิมพ์ ไดซัตเดนเชส เซตุง ซึ่งออกที่เมืองมิวนิก เยอรมัน ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เบลเกรด ในช่วงระยะ สองสาม วันที่ผ่านมานี้ มีผู้รายงานว่าได้เห็น ufo จำนวนหลายราย ในบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของยุโรป เมื่อวันสุดสัปดาห์ที่แล้ว นักดาราศาสตร์สมัครเล่น ผู้หนึ่งได้ถ่ายภาพวัตถุประหลาดบนท้องฟ้า ซึ่งมีแสงเรืองๆที่เมือง เอแกรม ขณะผู้เชี่ยวชาญเรื่อง ufo กำลังออกความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพถ่าย ซึ่งได้ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ของยูโกสลาเวีย จู่ๆ ก็มีรายงานว่ามีผู้พบ ufo ที่บริเวณภูเขาในเขตมอนเตเนโกร ซึ่งในบริเวณนั้นปรากฏว่ามีไฟไหม้ป่าเกิดขึ้นหลายครั้ง รายงานข่าวส่วนใหญ่มาจากหมู่บ้านไอเวนกราด ชาวบ้านแถบนั้นสาบานอย่างจริงจังว่า เขาได้พบวัตถุประหลาดที่มีแสงจ้าจำนวนมาก บินไปมาในตอนเย็นและค่ำ ในระหว่าง สองสาม วันที่ผ่านมานี้ เจ้าหน้าที่ได้กล่าวว่าเป็นความจริงที่เขตนี้ถูกไฟไหม้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากรับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ